สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจอลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 461 ตลาดหุ้นไทยวันพุธที่ 27 มกราคมนะครับ ตลาดกลับมาต่ำกว่า 1,500 จุดอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรงขายต่างชาติด้วยนะครับ ดัชนีปิดลบไป 14.70 จุดนะครับ ปิดที่ 1,498.13 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 78,800 ล้านบาทนะครับ โดยที่ต่างชาติเนี่ยขายกว่า 4,800 ล้านบาทนะครับ ร่วมกับกองทุนที่ขาย 1,900 ล้านบาทนะครับ ส่วนโบรกเกอร์ขายเล็กน้อย 24 ล้านบาทนะครับ รายย่อยซื้อคนเดียวนะครับ 6,800 ล้านบาทนะครับ โดยหุ้นใน ตัว กลุ่มขนาดใหญ่ หุ้นขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม พลังงานโรงไฟฟ้ากลุ่มธนาคารนะครับ ก็ มีแรงขายให้ปรับตัวลดลงมา กันทั่วหน้านะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงภาพเศรษฐกิจภาพใหญ่กันบ้างนะครับ ว่ามีภาพทิศทางเป็นยังไงและมีการส่งผลกระทบต่อตัวตลาดหุ้นอย่างไรนะครับ เอา ของ IMF ก่อนนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยเขาได้เปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับ World Economic Outlook นะครับใน วันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมานะครับ บอกว่า คาดว่าในปี 63 เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะหดตัวราวๆ 3.5% นะครับ ซึ่ง ดีกว่าตัวเลขที่คาดไว้เมื่อตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจโลกจะหดตัว 4.4% นะครับ นอกจากนี้เนี่ย IMF ก็ปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปี 64 นะครับ จาก ตัวเลขคาดเดิมเนี่ย 5.2 เนี่ยปรับเป็น 5.5% นะครับ คาดว่าปี 64 จะเติบโต 5.5% ส่วนในปี 65 เนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 4.2% นะครับ ก็เป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ IMF ก็ระบุว่าการอนุมัติวัคซีนต้านโควิด -19 จำนวนมากเนี่ยแล้วก็การฉีดวัคซีน ในประเทศต่างๆเป็นวงกว้างตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย ก็ช่วยหนุนความหวังที่จะเห็นการยุติการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับขณะที่การออกมาตรการเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐ ฝั่งญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ ตัว ประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยได้เป็นปัจจัยที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย IMF ก็เตือนว่าเศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญความไม่แน่นอนนะครับท่ามกลางการระบาดรอบใหม่ แล้วก็การกลายพันธุ์ของโควิด -19 นะครับ IMF คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะขยายตัว 5.1% ในปีนี้นะครับจากเดิมที่มองว่าจะขยายตัว 3.1% โดยได้แรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 9 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐของรัฐบาลสหรัฐภายใต้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แล้วก็หากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยผ่านการอนุมัติของสภาคองเกรสเนี่ยก็จะส่งผลให้ ตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการเติบโตมากยิ่งขึ้น ส่วนเศรษฐกิจอื่นๆนะครับคาดว่าจีนจะขยายตัว 8.1% ในปีนี้ แล้วก็ 5.6% ในปีหน้านะครับ ส่วนถ้ามองไปที่อินเดียเนี่ยก็คาดว่าเศรษฐกิจอินเดียจะขยายตัว 11.5% ในปีนี้ จากเดิมที่คาดไว้ 8.8 นะครับก็มองภาพเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยมีการขยายตัวที่ดีในปี 2564 นะครับ มาทางฝั่งสหรัฐกันบ้างนะครับคุณเจอโรมพาเวลนะครับประธานกลาง ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับภายหลังการเสร็จสิ้นการประชุมนโยบาย การเงินนะครับในช่วงค่ำคืนของวันพุธ ที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คุณพาเวลก็มองว่าทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยในข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดกลับมาเพิ่มอย่างรุนแรงในช่วงหลังนี้เนี่ยรวมถึงการเข้ารักษาพยาบาลและก็การเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกำลังส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันหลายล้านคนนะครับแล้วก็สร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจและก็การจ้างงานนะครับ คุณพาเวลก็บอกว่าหลังจากที่เศรษฐกิจ ได้ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เศรษฐกิจมาพอหลังจากดีดแรงหลังโควิดในช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็มาฟื้นตัวอย่างเล็กน้อยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ การชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็กระจุกตัวอยู่ในส่วนของที่ได้รับความเสียหายจากโควิด -19 นะครับ สาเหตุก็เกิดจากเรื่องของมาตรการการเว้นระยะห่างนั่นเองนะครับเศรษฐกิจยังคงอยู่ในจุดที่ห่างไกลจากเป้าหมายด้านการจ้างงานและก็เงินเฟ้อของเฟดนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะบรรลุเป้าหมาย การดังกล่าวอย่างยั่งยืนนะครับ คุณพาเวลก็บอกว่าอัตราการมีส่วนร่วมในตลาดแรงงานในขณะนี้อยู่ในระดับต่ำกว่าช่วงก่อนการเกิดการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานที่แท้จริงเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ระดับ 10% นั่นหมายความว่าชาวอเมริกันกว่า 9 ล้านคนเนี่ยยังคงตกงานจาก พิษของโควิด -19 นะครับ ส่วน มุมมองต่อนโยบายการคลังเนี่ยคุณพาเวลก็บอกว่านโยบายการคลังถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากพร้อมระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวขึ้นนับตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วส่วนหนึ่งมาจากการที่รัฐบาลกลางเนี่ยเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ขยายโครงการช่วยเหลือคนว่างงานนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนครัวเรือนและก็ประชาชนจำนวนมากนะครับแล้วก็คุณพาเวลก็มองมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจปีนี้ โดยมองว่าการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะช่วยเอาชนะการแพร่ระบาดแล้วก็ช่วยให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติได้นะครับ ก็ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคืนวันพุธที่ผ่านมามีการประชุม ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ แล้วปรากฏว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่า FOMC เนี่ย ก็มีมติ คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ0ถึง 0.25% นะครับแล้วก็ยังคงจะซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE เนี่ย ในวงเงินรวม 1.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับโดยเฟดจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนแล้วก็ซื้อ สินเชื่อ ที่อยู่อาศัย MBS เนี่ยในวงเงิน 40,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับซึ่ง พอผลออกมาเป็นดังนี้เนี่ยก็ปรากฏว่านักลงทุนเนี่ยก็ผิดหวังนะครับที่เฟดเนี่ยไม่ได้ประกาศมาตรการใหม่ๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวงเงินในการเข้าซื้อ QE นะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยที่เฟดแสดงความกังวลในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยแล้วก็กังวลในเรื่องของกิจกรรมเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็ในสหรัฐเนี่ยกลับไม่มี การกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆนโยบายใหม่ๆออกมานะครับก็ทำให้ตัวตลาดหุ้น ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ย มีการปรับตัวร่วงลงถึง 633.87 จุดหรือว่าลดลง 2.05% เป็นการปรับตัวลดลงในวันเดียวที่รุนแรงที่สุดในรอบ 3 เดือนนะครับ ขณะที่ S&P 500 เนี่ยก็ลดลงราวๆ 2.5% แล้วก็ NASDAQ เนี่ยลดลง 2.61% นะครับก็ตลาดตัวหุ้นในสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงกันทั่วหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มพลังงานนะครับหรือว่าหุ้น Boeing ซึ่งเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ฉุดตลาดฝั่งอเมริกา เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เผยตัวเลขขาดทุน 5 ไตรมาสติดต่อกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ภาพตลาดหุ้นในตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตตลาดหุ้นบ้านเราควบคู่กันไปด้วยเนี่ยก็พบว่าในช่วงหลังที่ผ่านมาไม่ได้เป็นทิศทางขาขึ้นอย่างเดียวและเริ่มมีบางวันสลับลบนะครับหรือว่าภายในวันเองบางวันบวกอยู่ดีๆพลิกกลับมาลบเป็นต้นนะครับหรือบางวันก็ยืนแช่อยู่ในแดนลบหุ้นก็ไม่ได้มีการขึ้นกันทั่วหน้าทุกกลุ่มและจะขึ้นแค่บางตัวแล้วก็หุ้นขนาดใหญ่เริ่มมีแรงขายทำกำไรนะครับก็เท่ากับหุ้นเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ช่วงพักฐานแล้วหลังจากที่ในตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีการปรับขึ้นไปร้อนแรงถึงระดับ 1,560 จุดนะครับตอนนี้กลับมาหลุด 1,500 แล้วแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐเองก็ดีนะครับหรือว่าผู้กำหนดนโยบายการเงินก็ดีนะครับก็ไม่ได้มีมาตรการออกมาใหม่ๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในเรื่องของความกังวลเรื่องของโควิดนะครับแม้ว่าบ้านเราตอนนี้ ตัวเลขเริ่มจะทรงตัวแล้วถ้าไม่นับการแพร่ระบาดไม่ได้นับการตรวจแบบเชิงรุกนะครับแต่ว่าก็ยังมีความกังวลอยู่จาก เรื่องของคลัสเตอร์การแพร่ระบาดต่างๆตามที่เราได้ติดตามกันทางหน้าข่าวนะครับแล้วก็ทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยแม้ว่าจะมีวัคซีนแล้วแต่ว่าเรื่องของการ แพร่ระบาดก็ยังเยอะอยู่นะครับกังวลเรื่องล็อกดาวน์ด้วยแล้วก็กังวลเรื่องของโควิดที่กลายพันธุ์ด้วยก็เป็นปัจจัยกดดันตัวตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้ก็นักลงทุนก็ต้องเข้ามาพิจารณากระชับพอร์ตให้ดีๆนะครับดูตัวหุ้นที่จะต้องมีการปรับพอร์ตอะไรต่างๆต่อไปนะครับก็เอามาฝากกันสำหรับทิศทางภาพรวมเศรษฐกิจต่างๆในวันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ